นาซัตหรือวูคงวะ
เดาเอา
เจอภัยนี่
ทำไมกูได้มาตัวนึงอ่ะ
กูว่าวูคอง ว่าวูคองป่าเว้ย
มึงก็เอา
ชี้นาซัต ที่อะไรเอาอีกไนท์มาไอสัตว์ยังดูเลย
มึงตาย
กูนี่แบบฮอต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 
เอ้า
อะไร
อะไร
ไอ้เหี้ย
โคเมดเหรอ
มันจัดรูนซับให้กู
กูว่าแล้ว
เออก็เล่นสาย เวทเลยแล้วกัน
เลสอะต้องช่วย เอาไอ้แบงค์ ไอ้แบงค์
<laughs>
นี่คือภาพเหตุการณ์จริงไม่มีตัวแสดงแทน
โอ้โห ทำไปได้
ตู้
กูเป็นนักโทษเสื้อกั๊กว่ะ
ดักตบกับบาลูเซียนกัน
เฮ้ยเฮ้ยนาซัตมันทำเฮียอะไรของมันอ่ะ
ใช่มันเอาบูอยู่
มันเอาบูเราเหรอ
ทำอะไรกัน
เฮียแล้วเหมือนพี่แกจะมาแก๊งกูเลยนะกูบอกเลยแล้วกัน
เฮ้ยมันหันมายิงสู้ไอ้สัตว์ เลือดหายเลยกูไปดีกว่า
เดินเข้ามาไม่ได้คิด
ยิงกูแรงขนาดนี้ เออ
เฮีย
มาดิสัตว์ไม่ต้องเอาคลิป
โดน
ลิงอยู่นี่ เฮียเลยไล่ยังเดือดเลยสัตว์ คอมโบนี่ว่ะไอ้คู่นี้
I'm in danger.
เฮ้ยมาก็ส่งเสียงหน่อยก็ได้พี่
ตายดิสัตว์ ไม่ตาย
ลิงอยู่นี่ลิงอยู่นี่
โอ้โห
อัพอะไรนำวะปามี่ใช่ไหม
เหี้ย
ไม่
ไม่รู้
Very good.
เฮียผมว่าหลอมๆแล้วนะตาเนี้ย
มันง่ายไปเหรอตอนนี้เอ้าเชี่ยโดนเวทตาย
<laughs> ยากละ
เออดินานแล้วตั้งนานแล้ว
สัตว์
โยมทูตอยู่ข้างๆเลนมึงอะพร้อมจะลงมือถ้ามึงเรียก ไอ้แบงค์ ไอ้ไม่ใช่ไอ้โอ๊คสวย ยิงสวนได้ปะ เกือบแตก
ได้ครูดาว
ที่ขวาไปทีหนึ่งตาย
ไม่กล้า
เฮ้ยยมนะพูดกูจะโดนลากลงคลองแล้ว เดี๋ยวคงมันยมทูต
ไอ้ ป่ากับกลางเสียแฟตไปแล้วนะ เนี่ยโฉมมึงมาเอามาดิมันยังอยู่อยู่เลยเนี่ย
อืม
เฮ้ยอะไรอะไรมีมวย เฮีย มาโองมาอีกไหน น้ำแข็งปะทะไฟวะ เจียวให้มันรู้ว่าธาตุไหนชนะ บูมบูม
รู้แล้วมั้ง
กูเท
ไม่โดน
เอา เหี้ยยังกากเลย <laughs> อุ้ย เหี้ยกูลืมพกวอร์ดมาไอ้ถ่ายกู save การไม่ได้ อะไรของมึงวะน่ะ
เอ้าสวย
ดังตับเลย
ถือว่าตามแผน
โฉรับคลิปดิ EXP อีโช วิ่งหนีด้วย กลัวเวลเร็วจัด
ของดีทั้งนั้น
สวัสดีครับ
อีกกระจอกไหมอะ
ถามอยู่ไหนวะ
ป่าเมื่อกี้มันอยู่บน
ล่าสุดโผล่ตรงนี้
ป่าตายแล้วป่าตายแล้ว
แต่กลางอะหาย ยังไม่อันติด้วย
Hello, motherfucker.
อยู่นี่อยู่นี่
อยู่บนอยู่บนอยู่บน
เหี้ยแฟดก็ได้วะ อุ้ยซัด โหหน้าทัดแฟดเอาด้ามมากระทุงอะตายด้วยนะคลิปตี <laughs> แต่กูไม่ได้เยอะ เดี๋ยวผมค่อยรีเลือดเอา
โอ้ย
เพื่อนกูก็เล่นไม่ซื่อเหมือนกัน
อุ้ยเหี้ย
เล่นไม่บอก
Hello.
เหี้ยพอได้แล้วไอ้สัตว์อีกไหนกูเหี้ยแล้วอีกไหนมาไอ้สัตว์ยังดูเลย ไม่โอ้โหตายเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เดี๋ยวกูเทเอามังกรไปเลย
โอ้เย่ ไปแล้วเย่
กูเทไปรับอยู่ไอ้โอ๊ก เหี้ยหนีไปหาลิงอีกไอ้สัตว์
โอ้โหไอ้สัตว์
เอามังกรไปเอามังกรไป
อีนกเวนมาว่ะ
เอาให้ตีนี้ให้รีบตายดิ
อย่าดีกว่าไอ้น้อง
กูอย่า กูจะหลบเลย
เอา โยกเก่งไอ้สัตว์ สวยโชว์
โอ้ย
โอ้ยไอ้
สีไม่ทัน
โอ้โห
เหี้ย
จะได้ไหมนะ
ได้ดี
หมดหมดหมดเอาหมด
ไอ้
เอา
ตีไม่โดนไอ้แม่งเอาตัวแนบกันนี่เอ้ย
ดีด้วยนะไอ้สัตว์เหลือลูกหมาให้กูตัวหนึ่ง
เนี่ยมึงไปเอาลูกหมาตัวไอ้หมาตัวใหญ่
โดนมันบ้องหัวเขาไป ไปเป็นสแต็กให้มันนะ
น่าจะทุบทีเดียวตายมอง
มึง
เออ
ไอ้โฉเดินเล่นจัดเลยชาโคสายเวทมึงเนี่ย มึงแนะนำให้มันเล่นสายอะไรนะโอ๊คตอนแรกอะ
สายเวทนั่นแหละ
เอ้า นัง แปดล้านดีสัตว์ เอาโยกเข้าไปโยกเข้าไป เอ้ย 1,000 ไอ้เหี้ยยังรวย เอาก็เจอกูดิ
มันยังควงผิว
ไอ้เหี้ย
รถโดน
อยู่ว่ะ
โอ้โหกู
คุณกูดิ
W มึงไม่ได้ว่ะไอ้สัตว์มึงตายก่อน
<laughs>
อยู่ตรงนี้ปะวะเอาอยู่ตรงนี้ไอ้สัตว์ <laughs>
เอาว่ะ
ไอ้โชว์เข้าไปข้างหน้าดิ
โอ๊ต โอ๊ตเอ็กโส โอ๊ตเอ็กโส
เออ
What was that?
ไอ้โชว์
<laughs>
ไม่เป็นไรเอาไว้บ้าง
<laughs>
เฮ้ยกูโดนรับหน่อยรับหน่อยรับหน่อย
มึงตะโกนทำไมวะ
ไอ้เหี้ยกูตายว่ะ
แตก
เหี้ยไอ้โชว์ไอ้โชว์
รอแป๊บรอแป๊บจะเกิดแล้ว
เฮ้ย
โอ้ย เฮ้ยมันโดนอะไรอ่ะโคตรแรงเลยอ่ะ
มีดกูไงล่ะ
เฮ้ยเอาว่ะ
เออ
อันนี้คือมีดมึงเครดิตมันหมดเลยเมื่อกี้กู บอลลอน
ได้
เฮียมันตายสาม <laughs> โคตรหดหู่เลยสัตว์ป่ากู แม่งไม่เหลือความมั่นใจเฮียละ
แต่เล่นสายเวท ไม้แม่งแรงอยู่
เกี่ยวเฮียอะไรกับสมัยวะ
ตกดึกแล้ว
ไม้แม่ง900อ่ะ
มัน900มัน900แต่แรกแล้วมันเปลี่ยนแล้ว
เอาล่ะนี่ไม่รู้
อะไรครับเนี่ย
เย้
ยิงเมล็ดพันธุ์มันได้วะ
เฮ้ย
เฮ้ยลิง
เออยังได้อยู่
กูไม่ได้ทำไม้ด้วยเมื่อกี้
เออ
อ้าวเหี้ยลืมยิงให้
กูไม่ได้สมัยด้วยเมื่อกี้
ฮิวให้ก็ไม่น่ารอดเมื่อกี้เนี่ย
<laughs> บอกให้เพื่อนชื่นใจด้วยนะ
รอดรอดรอดถ้าอยู่น่าจะรอด
เออหลัง
อุ้ย
เฮ้ย
อุ้ย
เฮ้ยกูโดนอบชีสไปด้วยเลย
โอ้ชี้ที่เลยวะ
โอ้ยเหี้ยไปแล้ว
ล้อมล้อมล้อม เฮ้ยไม่ต้องมังกรกูลืม
มึงอยู่ไหน
มังกรดีกว่ามังกรดีกว่า อุ้ย
อยู่นี่ โอเค
กูแอบตีนะ
ไอ้เหี้ย
แตกแตกแตก
ช่วยด้วย
โอ้ยเหี้ยมาวะ
ยื้อไว้ยื้อไว้ยื้อไว้กูแอบตีอยู่
อยู่ไว้มังกรตัวสุดท้ายกำลังจะตาย
ไม่มี
ไอ้เหี้ย
ไปช่วยมันตีเลย
ไอ้โชไอ้โอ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 ขัดไว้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 
หลงป่งโป้งยิบหาย
ขัดเข้าเลยเข้าเลยเข้าเลยเข้าให้มันเข้ามึงอะ
โอ้มังกรตัวสุดท้อง
ทำไงก็ได้อย่าให้มาหากูไอ้สัตว์
กูทำทุกอย่างก็ได้
โช
เออ
เหี้ย
เย้
เย้
ไอ้โฉกลับแล้วมึงมีบ้านเราคนเดียวมึงมีบ้านเราคน
กับทีตายสัตว์
ไอโชวับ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 
เดียวกลับเร็ว
รับเลย
นิ่งอยู่นิ่งอยู่
เฮียโคตรเซียน
ไอ้เหี้ย
ปวดหัว
อยู่
โอ้ลูนกูก็ผิดไอ้เหี้ย
ถือว่าโชว์ทำภารกิจสำเร็จแล้วเว้ยเมื่อกี้เฉือนเนื้อมังกร
A few moments later.
นี่มึงดูศพมันดิ
ไม่มีอะไรทำเพื่อนกูว่าง
ไอ้โฉไอ้เหี้ยเพื่ออะไรวะศพคนแบบถือหลุยส์วิตตองมันน่าดูสัส
โอ๊ตโอ๊ต
ไอ้ที่นี่
ให้มันกลับ
กูไม่ไหวแล้วไอ้สัตว์เอา สวยโอ๊ก เคลียร์รถคันนี้ก่อนก็ได้ คันหนึ่งแม่งก็ทำชิบหายวายป่วงแล้ว
เหี้ยลงมาช้ายังอ่ะ
มันคงอยู่กลาง
เออลงมาช้าจังวะ
เหี้ยหมดอ่ะ
มัวแต่หมุนมัวแต่หมุนโชว์ตัว
โซนไว้โชว์ด้วยกล่อง ปากได้ก็ปากไปเลยอย่าปากอ่านมังกรไอ้สัตว์
ได้เวลาฮีโร่
เฮ้ยมาตีไม่ได้ให้ออกไปขนาดนั้นเดี๋ยวไม่ได้กลับหรอก
โหเตรียม เอฟ
ไอ้เหี้ย
โอ้โหเหี้ยไม่ทันว่ะ
เฮียมึงออกไปอ่ะ
แล้วมึงเอากล่อง
แล้วมึงเอากล่องไปอัดมาหามังกรไอ้สัตว์
อัดมังกรทำไม
เอ้า ใครเนี่ย ไอ้
ไอ้เหี้ย
โอ้ดีนะมันกลับไปหมดแล้วไอ้เหี้ย โอ้ยสัตว์
ใครเป็นผู้ร้ายวะ
โอ้ย
ไอ้โอ้คนดู
โอ้ย
ใครทำอะไรมัน
ไอ้เหี้ย
ไอ้ตัดละแบงค์ใช่ไหม
เหี้ย
ใช่ คนร้ายในคดีฆาตกรรม
กาเฮอริส
คราวนี้คือ คุณนั่นแหละ
ชาโฉ
เฮ้ยเฮียนาซัสเนี่ยเหมือนจะหลงวะ
<laughs>
มันรู้ปะเนี่ย
มีตัวหลงเห็นปะ
เฮ้ยไอ้โอ๊กตามนี่สวยไอ้โอ๊ก
โอ้ยเหี้ยมันเปิดเอ้ยมีตัวหลง
เออ
นี่อยู่นี่
ไอตัวหลงอะที่ไอตัวหลงจริงๆอะตายไปแล้วไอ้เหี้ย
ไม่หลงอันนั้นไม่หลงอันนั้นไม่หลง
อะไรไม่โหลแล้วจะเอา
อันนั้นมันจะเอามึง ไอ้เหี้ยหน้าใช่ไหม โอ้โหร้องหลงไอ้เหี้ยแม่ง
เออ พวกกูเนี่ยร้องเสียงหลง
อยู่ มุมงั้นนะพวกมึงหัวข่ายกันมากี่รอบแล้ว ที่นี่มันชอบเก๊กไอ้สัตว์ กูพีดิกไปดิไม่โดนด้วย
ไปกัน
ไอ้ล่ะ
ไปเลยวัยรุ่น ไอ้ล่ะ
ไอ้เหี้ยนั่นมันอยู่ไหนวะไอ้สัตว์กูเสียวชิบหายเลยกูเดินมาคนเดียวด้วยไอ้
ไอ้ยะ
ไอ้หลง
เหี้ย
เฮ้ยตีนี้ตีป้อมตีป้อม
อ่ะไอ้หลงอ่ะ
เฮ้ยนี่ไง
ตีป้อม
นี่ไอ้หลง
ตีป้อมก่อนตีป้อมก่อน
เดี๋ยวแล้วเป็นไรนะ
เชี่ยนิเวียไอสัตว์
เฮ้ยหลงไอ้ลิง
เฮ้ยมหามังกรกำลังจะเกิดว่ะ
แย่วะ
แย่ว่ะ
ภาพจำปะเนี่ย
เฮ้ยมาตีไม่ได้ให้ออกไปขนาดนั้นเดี๋ยวไม่ได้กลับหรอก
โหเตรียม
ไอ้
ไม่เอาได้ไหม
เอาเถอะ
โหวางกล่องไว้เออ
โฉวางกล่องไว้โฉวางกล่องมึงไป set up มาเนี่ยตรงนี้เลย มึงทำเวลาหน่อย กูไปอยู่
อุ้ยอะไรนะนาซัต
เฮ้ยไม่ตายว่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยตายตายอยู่
ชี้โฉ โคตรเก่าเลยสัตว์
เฮ้ยเหี้ย ชิบหาย
ชี้โฉ ตามไปให้เหมือนตามไปให้แม่งรีเลือดเลยสัตว์
ไอ้เหี้ยแล้ว อุ้ยโอ้ยไอ้เหี้ย
อุ้ย
ได้อยู่ได้อยู่
เออ
ถือว่าคุ้ม เดี๋ยวมันก็โดนกล่องกูอ่ะ
เอาไอ้ชิ้นนกเนี่ยไอ้สัตว์เออ
ลิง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 
อุ้ย
เหี้ยเจลชิบหายแล้วกูมาน้ำหมดเจล
เอา safeguard ไม่ได้อีกไอ้สัตว์
ไปแล้วยัดมาก
กูคือผู้ที่สามารถต่อกรมันได้ เชี่ยไม่โดนว่ะ
ภาพจำมะเนี่ย
ไอ้โฉตายยังเอาไม่ได้โดนรัด
ดู
ไอ้ว่ามึงลงมายิงเลยนะมึงไม่ต้อง ulti เพราะว่า ulti มันไม่ได้โหดขนาดนั้นมันยิงได้ไม่กี่คนไม่กี่นัด
เฮ้ย
อย่า
ตัวเหี้ยอะไรเนี่ย
ระวังไปโดนก่อนนะระวังไปโดนก่อนนะ
อยู่ไหนเนี่ย
เฮ้ยเอาอีกที่นี้ดิ เออเฮ้ยให้คนก่อนคนก่อนหยุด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 มาหามังกรเดี๋ยวนี้เลย
อยู่แล้วอยู่แล้ว
เข้าไม่ได้
เอาไม่ได้
เอาอะ
ไอ้สัส
ยิงสู้อะ
ดูเต้มันน่าจะถอยไปนะเมื่อกี้
นี่ตายแล้วลูเซียนตาย
ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
ลูเซียนตายลูเซียนตาย
อยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้หมดเลย
เฮ้ยรับหน่อยรับหน่อย
กูอีกแล้ว
เออ
ตรงเนี้ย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 
ลิง
เหลือลี
ไอ้เหี้ยกูกดกอดิงเกอร์ไม่ทันไอ้สัสกูจะดูดเลือดสวนทั้งหน่อย ลุมลิงได้ป่ะแม่งอึดอยู่นะ
ลุม <laughs>
มันวินวอล์กมันวินวอล์ก เหี้ยมันอาละวาดไอ้สัส ไม่ไหวว่ะไอ้ตัวที่เกิดนี่ไม่มีปัญญาตีเลยนะ
ไม่ไหวไม่ไหวเหรอ
เกม
เอาสู้สู้สู้ลูก
ใส่
ไหวเหรอวะตัวอะไรเกิดวะนะ
ใส่ทุกอย่างเจล
2 hours later.
เออ
เย็นแม่
ถ้ามันโถ
เอ้ย เชี่ยได้
แรงปะล่ะ
เฮียเจลโดนน้ำแข็งกัดตายไปแล้ว
คนเดียวไอ้สัตว์แล้วเป็นไอ้เหี้ย
เอาเดี๋ยวนะ
เดี๋ยวอะไรมีมึ
เดี๋ยวเนี่ย
งมีมหามังกรคนเดียวมึงรู้แค่เนี้ย
โอนได้เหรอวะ
เอาเหอะเฮียมันไม่ได้ก็โอเคแล้ว
ไปมังกร
ร้อน
เฮ้ยไปบาลอนไปบาลอนมันเกมเฮียอะไรไม่ใช่ล่าบอสออนไลน์
เหมือน
มันมาถึงก่อนว่ะ
เห็นรู้สึกได้ข้าว
โอ๊ตนำ
โอเค
เฮ้ย
ที่นี่อีกแล้วเหรอ
ไง โอ้ยเปล่า
ไอ้สัตว์ เฮ้ยแบงค์โดน
อุ้ยกูอีกแล้ว
แบงค์มาหากูกูจะ safeguard เออสวยมาหามังกรโฉ โฉไล่
โอ้
ปลาอยู่
โหเนี่ยตัวกีไอ้สัตว์
เอาดิ ปลาอยู่
เออเอามัน
โถตัวเคโถตัวเค
เอามัน เอ
โอเค
อบาลอนบาลอนเดี๋ยวกู
โหตัวกีนะ
บาลอน
ลิงอยู่อีกแล้ว ลิงมันยังอยู่นะ
อยู่
บาลอนบาลอน
ลิงอีกแล้วเหรอ
โหมีสมัยไม่ต้องกลัว
กลัวดิ
ไอ้แบงค์อย่ามายืนใกล้ๆกูมึงโดนก่อนแน่นอน
ไอ้ลิงมึงโดนสมัยเพื่อนกูเนี่ยไอ้สัตว์มึงลองมาดิ
เฮ้ยลิงอยู่กลาง
เฮ้ยลิงอยู่นี่โอ้โหเดิน
ไม่ น่ากลัวไม่น่ากลัว
ไอ้เจ้า ไอ้เจ้า
ลิงมันเอากูไม่ได้ลิงเอากูไม่ได้
มันทุบหัวมึงยับเลยสัตว์
ลิงตายลิงตายเอาเหี้ยไม่ตาย
ลิง ลิงตายลิงตายลิงตายแบงค์ดักสวย
เออ
คุ้มคุ้มคุ้มไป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 
ไปไหนอ่ะ
โอ้โห ไอ้เหี้ย
ไม่มีใครคุ้มกันกูด้วย
ไอ้ยกูเดี๋ยววางกล่องรอบๆมึงให้แล้วกัน
เออวางไว้วางไว้
ไปบนไปบนต่อไปบนต่อไปบนต่อ ระวังนะมึงตูมกำแพงระเบิด ด้วยโยทางเทพทางเทพเดิน
ไหนบอกจะวางข้างกูไง
เออ เอวเลิกกันที
ไอ้โอ๊กไล่ที่
กูเอาตัวปลอมกูตีป้อมนะ
โอเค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 
โอ้กลายเป็นโกโก้คันแล้วน่ะ
อะไร
ไอ้เหี้ยไม่โดน เฮ้ย เฮ้ย
อุ๊ย อุ๊ยกูโดน
ไม่ต้องห่วง
เหี้ยนี่เวียกลายเป็นไข่สัตว์ไข่กับไก่อะไรเกิดของกันกูใส่ก่อนแล้วกูไม่รู้ เหี้ยป้อมป้อมพวกมึงเอ็นได้เอ็นได้เอ็นได้
แล้ว
เห็นได้เห็นได้
เอ็นได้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 
เฮียคลิปแม่ง
ทำอะไรเราไม่ได้นะ
เออ เอาไป
เฮีย
สวย เฮ้ยเฮ้ยที่นี่จะ ควยไรทำกูตายตอนจบได้เมื่อไหร่สัตว์ฮึ
อืม
ฮึ นี่ไง โอ้โหโคตรสวย เจเจ ฝันดีเลย
ถือว่าวันนี้ประสบความสำเร็จนะ
ถ้าไม่ได้แบ็กชาโฉก็อาจจะแพ้ก็ได้เออ เอาไปวน